ตัวเองไปนั่งรถไฟเที่ยวกับเขานะ ไม่ต้องกลัวหรอก ถึงรถไฟจะมีหลายราง แต่ถ้ามีเธออยู่ข้างๆ ไม่มีทางหลายใจ ชิลต่อที่เพชรบุรี ชุมชนศิลปะ โลกใบที่สองสวยงาม วัดวังขนมอร่อย โอ้ย จะซึ้งไปไหน ไปเพชรบุรี เราจะพาคุณไปเที่ยวเพชรบุรี ในแบบที่ทำให้คุณเหมือนหลุดไปอยู่ในโลกใบที่สองโลกแห่งความชิลตามสโลแกนที่ว่า ชมวิวรถรางเที่ยวทางรถเล้งจังหวัดเพชรบุรี เที่ยวเพชรบุรีเนี่ยประหยัดประหยัดนั่งรถไฟไปกลับกรุงเทพเพชรบุรีแค่ 240 บาท พอไปถึงก็มีรถเล้งนั่งเที่ยวฟรี มีทุกเสาร์อาทิตย์ทททเพชรบุรีเขาจัดให้ และนี่ครับจุดหมายแรก
วังบ้านปืนค่ะ
วังบ้านปืนหรือพระรามราชนิเวศเป็นวังของในหลวงรัชกาลที่ 5 ที่เนี่ยสวยทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกครับ แต่ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายภาพ เพราะฉะนั้นต้องมาดูกันเอาเอง และนี่คือไฮไลท์ที่ 2 วัดมหาธาตุวรวิหาร ที่เนี่ยนอกจากจะมีพระปราง5ยอดอันสวยงาม ยังมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวิหารที่สวยงามมากครับ และถ้าคุณเริ่มกระหายน้ำผมแนะนำให้คุณมาที่ร้านคุณปู่ 91 กาแฟสดหน้าวัดมหาธาตุหาเครื่องดื่มสักแก้ว ที่ร้านเขามีเครื่องดื่มเพียบเลย โอ้ยน่ากินเชียวครับ เจ้าของร้านเขาชอบศิลปะที่ดูแอนทีคครับ โดยเฉพาะภาพเก่าๆของจังหวัดเพชรบุรีเต็มไปหมดเลยครับ ชิลต่อ ไม่รอแล้วนะ กินกาแฟไม่ใส่นม ยังไม่ขมเท่าเขาไม่ใส่ใจ คนเพชรชอบศิลปะ เราก็เลยเห็นศิลปะแทรกไปอยู่ในชีวิตประจำวัน ขนาดซุ้มชื่อชุมชนก็ยังเท่แฝงไปด้วยศิลปะ แต่คุณชอบทำบุญ ผมแนะนำให้คุณไปที่ร้านนี้ครับ ร้านใบบุญนี่ครับ ปลาสารพัดเลยครับ ซื้อเสร็จก็เอาไปปล่อยลงแม่น้ำเพชรครับ ปล่อยปลาแล้วได้บุญ อย่าปล่อยให้ฉันรักคุณคนเดียว แล้วที่ดูสะดุดตาครับ แถวเนี้ยร้านขายหวยเยอะมากครับ เฮ้ยงวดเนี้ยฉันถูกหวยป่ะ รวยแล้วสิ เปล่า เอ้าทำไมล่ะ ฉันถูกกิน แล้วก็ถึงเวลาสำคัญก็คือชิม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยจั๊บหน้าวัดมหาธาตุนะคะ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเมืองเพชรเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ รสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปกลมกล่อมค่ะ ต้องมาชิมนะคะ แนะนำที่นี่เลย
ชิลต่อชิลต่อไม่รอไม่รอชิลต่อ ไม่รอแล้วนะ
เป็นไงบ้าง อร่อย
ก๋วยจั๊บที่ว่าอร่อยกินบ่อยๆไม่อร่อยเท่าพี่หล่อขนาดเนี้ยขอสองคำพอคำว่าอะไรเหรอคำว่ารักกับคิดถึงเจอนี่ ชุมชนคลองกระแชงเนี่ยนอกจากจะมีกราฟฟิตี้สวยๆแบบนี้ให้คุณถ่ายรูปเล่นนะครับ นี่ครับถ่ายแบบนี้ก็ได้หรือว่าเกาคางแมวแบบนี้นะครับก็ยังมีบ้านเล่าเรื่องมิตรชัยบัญชาสะสมผลงานของอดีตดาราดังของประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีอีกด้วยครับและนี่ครับบ้านของคุณมนัสจันยงนักเขียนเรื่องสั้นชื่อดังของประเทศไทยครับแล้วก็มาถึงที่มาของคำว่าคลองกระแชงนี่ไงครับเรือกระแชงภาพปูนปั้นเรือกระแชงนี้ก็อยู่ที่ลานสุนทรภู่ตรงข้ามกับวัดพระพาชัยครับลำดับต่อไปเราขอพาคุณบินข้ามแม่น้ำเพชรไปที่ชุมชนตลาดเก่าหรือถ้าคุณบินไม่ได้เราขอแนะนำให้คุณเดินข้ามสะพานไปแบบชิลชิลชิลต่อชิลต่อไม่รอไม่รอชิลต่อ ไม่รอแล้วนะก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู มันเปิดไม่ได้ครับเพราะนี่คืองานกราฟฟิตี้ที่กลมกลืนลงตัวไปกับชีวิตความเป็นอยู่แล้วถ้าคุณเป็นนักถ่ายภาพ คุณจะหามุมถ่ายภาพได้อย่างไม่รู้เบื่อ ตุ้งแช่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 เสร็จก็ถึงเวลาชิมข้าวแช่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 
ร้านข้าวแช่แม่ออนค่ะทานตอนร้อนๆนี่มันจะชื่นใจมากเลยอะค่ะ หอมมากเลยอะ อันนี้คือเนื้อปลากระเบนผัดหวานนะคะ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ลูกกะปิค่ะ รสชาติกลมกล่อมมาก ชุดนี้แค่ 20 บาทค่ะ
ไฮไลท์ต่อมาหลายคนอาจจะคุ้นตาครับที่นี่ใช้เป็น location ถ่ายละครอยู่บ่อยๆครับเพราะที่นี่คือวัดใหญ่สุวรรณารามศาลาการเปรียญที่นี่เป็นไม้สักทั้งหลังมีดีไซน์ที่ดูแปลกตาและที่สำคัญมีรอยขวานจามประตูในตำนานตั้งแต่สมัยอยุธยาชิลต่อ ไม่รอแล้วนะโบสถ์ที่นี่สวยงามมากครับมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอายุกว่า300ปีและนี่ครับพระ6นิ้วซ่อนไว้ด้วยปริศนาธรรม
เป็นพระพุทธรูป6นิ้วนะคะ6นิ้วก็คือนิ้วพระบาทนะคะ นี่ค่ะนิ้วพระบาท6นิ้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 นิ้วค่ะ
หลวงตาเล่าให้ฟังถึงที่มาของพระ6นิ้วว่า
เป็นปริศนาธรรมนั่น หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นกิเลสทั้งนั้น
ชิลต่อชิลต่อไม่รอไม่รอชิลต่อ ไม่รอแล้วนะ ส่วนนี้ก็เลข5กลับด้านเป็นปริศนาธรรมเช่นเดียวกันครับ ทำไมถึงเป็นเลข5กลับหัวนะครับ
ก็ปริศนาธรรมไงรัชกาลที่5สวรรคตจะไม่กลับมาแล้วเข้าใจไหม
จุดหมายสุดท้ายของวันก็คือวัดพระพุทธไสยาสน์หรือวัดพระนอนซึ่งใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ4ของประเทศไทยว่ากันว่าใครอยากมีความรักที่ยืนยาวอย่าลืมมาสักการะขอพรแล้วสิ่งดีๆที่คุณได้ทำจะส่งผลให้ความรักของคุณยืนยาวยาวโอ้ยยาวจริงๆครับมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกเหมือนต้องมนต์เสน่ห์เมืองเพชรคงเหมือนใครหลายๆคนที่ได้มาสัมผัสการผสมผสานกันของศิลปะทั้งเก่าใหม่ผมอดไม่ได้ที่จะอธิษฐานกับพระพุทธไสยาสน์ให้คุณชอบคลิปนี้เหมือนต้องมนต์แล้วนิ้วของคุณก็ค่อยๆลอยไปกดปุ่มถูกใจเพจใน Facebook ปุ่มติดตามใน YouTube แล้วในที่สุดคุณก็แชร์แชร์แชร์ แชร์แล้วมาช่วยกันแชร์หน่อยนะ <laughs> อย่าลืมชิลล์ต่อไม่รอแล้วนะครับ รักน้อยๆไม่เป็นไรแต่ขอให้รักตลอดไปนะครับ